สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Dollita Craft ก็จะประกาศผลรางวัลสำหรับน้องๆที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมครบ 5,000 Subscribe ของช่อง Dollita Craft นะคะ จะมีใครบ้างมาติดตามชมเลยค่ะ 5 รางวัลแรกสำหรับคนที่มาเร็วตอบครบตอบถูกนะคะ ชิ้นที่ 1 ก็เป็นของน้องแตงโมนะคะ ตอบครบแล้วก็ตอบถูกด้วยค่ะ ชิ้นที่ 2 เป็นของน้องฟิล์มค่ะ ชิ้นที่ 3 เป็นของน้องแตงกวานะคะ ชิ้นที่ 4 เป็นของน้องขวัญค่ะ ชิ้นที่ 5 เป็นของน้องว่านค่ะ ต่อไปเป็นผลจับฉลาก 15 รางวัล คนที่มาช้าแต่ตอบครบตอบถูกนะคะ ชิ้นที่ 1 ก็ได้แก่ น้องข้าวหอมค่ะ ชิ้นที่ 2 ก็เป็นของน้องปลายนะคะ ชิ้นที่ 3 เป็นของน้องไมค์ค่ะ ชิ้นที่ 4 เป็นของน้องเฟรนค่ะ ชิ้นที่ 5 เป็นของน้องมินนี่นะคะ ชิ้นที่ 6 เป็นของน้องเบลค่ะ ชิ้นที่ 7 เป็นของน้องเมย์นะคะ ชิ้นที่ 8 เป็นของน้องหยกค่ะ ชิ้นที่ 9 เป็นของน้องต้นหอมค่ะ ชิ้นที่ 10 เป็นของน้องปลื้มค่ะ ชิ้นที่ 11 เป็นของน้องเอิญนะคะ ชิ้นที่ 12 เป็นของน้องมีมี่ค่ะ ชิ้นที่ 13 เป็นของน้องใบตองค่ะ ชิ้นที่ 14 เป็นของน้องเปิ้ลนะคะ ชิ้นที่ 15 เป็นของน้องแพรค่ะ ป้าก็เพิ่มให้น้องๆอีก1รางวัลนะคะสำหรับน้องๆที่ตอบครบตอบถูกแต่ไม่สามารถตอบใต้คลิปได้อนุโลมให้ตอบที่กล่องข้อความของ Facebook นะคะ รางวัลนี้เป็นรางวัลอนุโลมนะคะสำหรับน้องๆที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจในระบบของ YouTube เลยไม่สามารถคอมเมนต์ตอบคำถามใน ตรงใต้คลิปได้ ป้าก็เลยอนุโลมให้ไปตอบคำถามในกล่องข้อความของ Facebook แต่ก็ไม่อยากจะตัดยอดรางวัลออกมาจากของคนที่เขาทำถูกกติกาที่ป้าได้บอกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือ 5 รางวัลแรกกับอีก 15 รางวัลหลัง ป้าก็เลยรับผิดชอบรางวัลอีก1รางวัลเพิ่มให้น้องๆที่ไปตอบในกล่องข้อความของ Facebook แล้วกันนะคะ รางวัลนี้เป็นแบบ limited จริงๆค่ะ เพราะว่าผ้าที่ป้าเอามาทำเป้จิ๋วนี้ได้หมดสต็อกไปแล้วนะคะ ไม่มีเหลือแล้วค่ะ วิธีการจับฉลากของคนที่ตอบคำถามใต้คลิป ก็จะใช้โปรแกรม Random สุ่มเอารายชื่อขึ้นมานะคะ แต่ส่วนคนที่ตอบคำถามในกล่องข้อความของ Facebook ป้าก็ ต้อง เอาชื่อน้องๆที่ตอบคำถามถูกต้องและตอบครบ เอามาสุ่มคนละแบบกันนะคะ ก็จะใช้เป็นภาพกิฟต์แล้วก็กดเอาค่ะ ว่าจะเจอชื่อใคร พอเจอชื่อใครคนนั้นก็จะเป็นผู้ได้รับรางวัล อันนี้เราก็จะมาจับฉลากสำหรับคนที่ตอบคำถามในกล่องข้อความนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็เอารูปมาเรียงเรียงกันนะคะ แล้วก็รอกดค่ะ ว่าจะเป็นชื่อของใคร เดี๋ยวป้าตั้งต้นก่อนนะคะ ปล่อยให้มันวิ่งไปเรื่อยๆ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 ก่อน เสร็จแล้วก็ ได้ยังได้ยังยังไม่อยากกดนะคะ เพราะลืมตาอยู่ เดี๋ยวจะหลับตาเสร็จแล้วก็ กดนะคะ ว่าจะเป็นชื่อใคร กดหรือยัง กดหรือยัง จะกดหรือยัง กดเลย คนที่ได้รับรางวัลอนุโลมนี้ก็คือน้องทอยนะคะ ชื่อ ID ก็คือนันนิชานะคะ ก็ถ้ายังไงก็ให้ ติดต่อกลับมากันด้วยค่ะ ใครที่เป็นผู้โชคดีทั้ง 21 คนที่มีรายชื่อในคลิปนี้นะคะ ก็ให้ติดต่อไปยัง Facebook ของ Dollita Craft ในกล่องข้อความบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่จำเป็นจริงๆ ไม่มี Facebook ก็สามารถให้พิมพ์ชื่อนามสกุลจริง และที่อยู่ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้ว ป้าก็จะรีบจดชื่อแล้วก็ที่อยู่ของน้องๆไว้ เสร็จแล้วป้าก็จะรีบลบออกจากใต้คลิปของป้านะคะ เพื่อชื่อที่อยู่จริงจะได้ไม่ปรากฏอยู่ใต้คลิปของป้าไปตลอดค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวน้องๆเองนะคะ ขอบคุณสำหรับน้องๆที่ร่วมกิจกรรม 5,000 Subscribe แล้วก็ขอบคุณที่เป็นก้าวแรกของช่อง Dollita Craft นะคะ แล้วจะจัดกิจกรรมแบบนี้ในโอกาสต่อๆไปค่ะ ไว้เจอกันในกิจกรรมหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ